ขอเชิญชวนหญิงไทยอายุระหว่าง 11-20 ปี เข้ารับการฉีดวัคซีนมะเร็งปากมดลูกฟรี ไม่เสียค่าใช้จ่าย ที่สถานศึกษาและหน่วยบริการที่เข้าร่วม เพื่อหญิงไทยปลอดภัยจากมะเร็งปากมดลูกค่ะ
มะเร็งปากมดลูกนะครับเป็นมะเร็งเดียวณปัจจุบันครับที่ สามารถมีวัคซีนนะครับในการที่จะป้องกันได้นะครับเป็นที่ยอมรับของทั่วโลกนะครับเชิญชวนพวกเรานะครับเชิญชวนทุกๆท่านนะครับเชิญชวนคุณพ่อคุณแม่นะครับ นะฮะที่มีลูกหลานนะครับนะฮะนำลูกของท่านนะครับถ้าอายุ 11 ถึง 20 ปีนะครับมาฉีดวัคซีนได้นะครับที่สถานบริการทุกแห่ง กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขพร้อมยินดีนะครับและพร้อมที่จะดูแลลูกหลานของท่านเพียงแต่ท่านพามาหาเราที่โรงพยาบาลทุกแห่งของกระทรวงสาธารณสุขนะครับลูกหลานท่านจะได้ปลอดภัยจากมะเร็งปากมดลูกครับขอบคุณครับ